สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงเช้าเช้าครับ ย้ายรถครับ ยินดีต้อนรับ และสวัสดี ทุกๆคนนะครับ สู่ ช่องต่อเต้ดัมซิ่งครับ ตอนนี้เรามาเช้า แปดโมง จากทำปากบ่อเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เราย้ายกลับบ่อไปขุดดินแล้วครับ เมื่อเช้าน้องป๊อกเอารถรุ่นสิบเอ็ดนี้เก็บงาน ขุดขูดช่วยงานรถไถครับ นี่กำลังย้ายครับ บ่ออยู่ไม่ไกลกันครับ ประมาณสามกิโล สองกิโลสามกิโลเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้ย้ายเจ้ารุ่นสิบเอ็ดไป ลงปุ๊บ กินข้าวกินอะไรเสร็จเดี๋ยวน้องป๊อกก็จะมาเก็บงาน งานที่เลยปากบ่อเมื่อคืนนะครับ โอ้ย เก็บงานปากบ่อเมื่อคืนแล้วก็ จะย้ายไปทำชั่วโมง บ้านเทนมีครับ นัดในหน้าหลายวันแล้วครับ นานมากแล้วครับ ตั้งแต่เจ้าทูโทนมีปัญหา ทางค่อนข้างแคบเลยครับ วิ่งตามเทรลเลอร์อยู่ ไปถึงสิบเจ็ดไปถึงยี่สิบ อืม คันนี้ก็จะเก็บงานเหมือนกันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาไปไหน ยังยังไม่ต้องเลี้ยวป๊อกสับขาหลอกวะ เช้านี่จอดใกล้ๆกันสามคันเลยนะครับ รถผมสอง รถที่ อันมาความขับคันหนึ่งอ่ะโอ้ยที่วิ่งที่ไปขับรถให้เขาเสียแท็กหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจ โอ้ย หนาวหนาวร้อนร้อนนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อากาศทุกวันนี้มั่วซั่วนะครับ โอ้ ติดงานศพด้วยนะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย งานศพอยู่ตรงสามแยกพอดีเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะปอก กันฝุ่น ขูดเขาเด้อ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น ผ่านไปได้ด้วยดีครับ มีอีกคันครับอุปสรรคข้างหน้า เนี่ยงานศพตรงสามแยกเป๊ะ อ่านปากปากแกแกถอกว่าพอตะบ้านนะ <laughs> ถามว่าพอไปได้ไหม บอกก็ได้ครับ พอก็มุดเลยครับ เจ้านี่แท็กมันยื่นครับ ถ้าเป็นทูโทนไม่ยื่นครับ บอกเราเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้นะครับ ผมบอกเลี้ยวขวาดีกว่าพี่ โอ้ติดมอไซค์หรือเปล่าไม่ติดครับ พ้นครับโอ้โห แน่นอนแน่นอน ป๊อกขับไปเลยแต่อีกคันหนึ่งนะครับจับคันนี้ก็ ย้ายได้คือเก่าครับพุบพับพุบพับครับ โอ้ ผมไปทางนู้นดีกว่าโอ้ไปทางนี้ เมื่อคืนดึกครับวันนี้ก็สายเป็นธรรมดา ถ้าแมคโครอยู่ที่บ่อผมก็ มาถึงผมก็ตักได้ตักประมาณเกือบแปดโมงก็ได้ตักแล้วครับเจ็ดโมงห้าสิบ เจ็ดโมงสี่สิบ แต่นี้ย้ายบ่อ พากันเตรียมกับข้าวเตรียมอะไรนะครับก็เหนื่อยกันเลยครับ ใจผมไม่เลิกตั้งสามทุ่มครึ่งเมื่อวาน แต่ผมก็อยากเร่งงานนะ ให้มันเสร็จไวๆ เสร็จงานนี้ผมว่าจะไป ถ้าหมดงานที่บ้านนะครับผมจะไปลุยคาราบาว ถ้านะครับ <laughs> ถ้าหมด <laughs> มันเก็บยิ่งเก็บยิ่งเพิ่มครับงาน ไปงานคาราบาวเงินสดทุกวันใครๆก็ชอบครับ เอาบล็อกตรงนี้แหละ อืม จริงๆเดินตรงนี้ลัดเข้าไปก็ โอนะครับ ผมมารถเข้าไปจอดกัน โอ้ย ลงเลยป๊อก ลงเดินตามไปเลย ฮะ โอ้ยไอ้ดีเลย์พาหมากมันไม่ดี ได้ลองปอกลงครับ เออ เออฝาครอบไปนอนห้องแอร์ข้างหน้าตั้งนานแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่เลย เนี่ยครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะใส่ ฟู สายพานเอดังอีกแล้ว โซ่ก็ลั่นนะครับสายพานเอก็ดังรถผมใช้มาเกือบ สองพัน ชั่วโมงแล้วโซ่ยังไม่หายลายลั่นเลย พันหก เกือบพันเจ็ดละ เราดูลีลาการลงรถของน้องปอกครับ แต่ละคนขับไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับการขึ้นลงเทรลเลอร์ คนละคนคนละสไตล์ เนี่ยบังฝุ่นผมขาด คือตอนใส่บังฝุ่นอ่ะ คือไม่ได้คำนึงถึง ไอ้นี่ครับไม่ได้คำนึงถึงว่าถอดบันไดออกครับ ตอนแรกทำบันไดเพื่อว่าจะแข็งแรง แข็งแรงอยู่ครับถ้าขึ้น Mark ทู ขึ้นรถเกี่ยว แต่พอไปขึ้นในร้อยสี่สิบนี่นะครับหักกระจุยกระจายเลยครับบันไดผม โอ้ คือขึ้นแรกๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับ พอขึ้นหลายๆรอบขึ้นหลายๆรอบไป เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตอเต้ดัมซิ่งแล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายสวัสดีครับ อืม นิ่มนวลครับ เออ นิ่มนวลครับ ไป ลุย